สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานไก่กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานลงไปนะคะ เคี่ยวด้วยกันค่ะ นะคะ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะใส่ น้ำตาล น้ำตาลก้อนลงไปนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปทั้งก้อนเลยนะคะ เคี่ยวเคี่ยวนะคะ น้ำพริกเขียวหวานนี้เขาจะปรุงรสอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนรสชาติอื่นๆนะคะ เราก็จะปรุงเพิ่มเติม เราก็จะโรยเกลือลงไปนะคะ นิดนึง เคี่ยวเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็นำไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่อันนี้เราเอาไปรวนกับน้ำมันนิดนึง กระเทียมนะคะ ดับคาว ดับคาวนะคะทุกคน นี่จ้ะ ใส่ลงไปเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ในระหว่างนี้ก็ปรุงรสเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใส่ลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ผงชูนิดนึงนะคะ กลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยเราก็จะเคี่ยว เอ่อ อันนี้คือเราเติมน้ำเพิ่มแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวไก่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ให้ไก่สุก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือนะคะ นี่ มะเขือ พริกหยวก พริกแดงหั่นนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ เราเอาไส้ออกแล้วนะคะ เมล็ดออกแล้วไม่เผ็ดนะคะ นะคะ เพิ่มสีสันเฉยๆ แล้วก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะคะ ปรุงรสชาติแล้วอร่อยมากทุกคน อร่อยมากค่ะ อืม สุดยอด สุกแล้วนะคะ ใส่โหระพาลงไปเลยจ้า เรียบร้อยสุกแล้ว กินกับข้าวสวยหรือขนมจีนก็ได้นะคะ แก๊สปิดไฟได้เลย เรียบร้อย แกงเขียวหวานไก่ อร่อยแน่นอนรับประกันความอร่อยนะจ๊ะ มาจ้า